อืมน้ำ กินยากดิกินหัวเพิ่นนี่นะ เพิ่นอยู่เลิกคือหยังเนี่ย ขนาดว่าเอา <laughs> หัวมาที่นี่ แต่เอามีดมาบ่ได้จ่อยนี่ หัวเพิ่นอยู่เลิกเลิก โอ้ยบ่คือได้นี่ค่ะบ่กดลงไปอีกนี่ อืม มือหนึ่งจับ กล้องมือหนึ่งกลพี่น้องจ้าภาพก็สิบ่ ดีปานใดกล้องก็สิสั่นๆแน่ อืม โอ้ เลิกคักใส่หัวนี่ ได้เจ้าบ่เนาะ อยากมีเสียมคือบ้านเฮาเด้เนาะ โอ้ย โอ้ยขี้กระเดือนแห้งย่าน อืม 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 โอ้ กินยากกินซะ น้องจ๋า ได้ซ้ำนี่ก็เอานี่ <laughs> หัวเพิ่น นี่ล่ะ ผมไม่ซะเพิ่นอยู่เลิกโพดอันนี้เนาะ ไม่ สิต้นหอมป่าออกหลายคัก หลายหลาย บ่เคยกลจักเที่ยที่พี่น้องเก็บหอมป่ามีแต่ตัดใบเอา มีแต่มาตัดใบเพิ่นไปกินเอา ครั้งแรกแหละที่มากลเอาหัวเพิ่นนี่ ยายแม่ครั้งแรกที่มากลเอาหัวเพิ่นนี่ อืม ขึ้นบ่ล่ะ น่ะ ขาดจ้อยเฮ้ย อยู่ลึกคักดิ เออ นี่ ขาดพี่น้องค่ะ ขาดก็ต้องได้เอาได้เสียดายเพิ่น อืม เก็บเอาหึ คือสิบ่ได้ดอกเตี้ยบงนี่ ถมไว้อือ คนมึงมึงอยู่ เป็นจังได ว่าสิเอาไปจักน้อยบ่เอาหลายดอก เราก็ได้ไปกิน อืม ก้นหัวเพิ่นนะมันอันเอายากยากพี่น้องเพิ่นอยู่เลิกอีหลีอีหลอเด้ ใจบ่สู้บ่ได้กินเด้อหัวเพิ่นนี่นะ อยู่เลิกเลิกนี่ อืม อืม มันบ่แข็งอันนั้นอันอันนี้นะ แนวปลูกดอกไม้พี่น้องเอามานี่ แนวก้นปลูกดอกไม้ แนวก้นปลูกดอกไม้บ่แข็ง อืม นี่ ได้อยู่หัวเพิ่น หัวเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ล่ะนี่หัวเพิ่น นี่จะคือบ่นี่ คือสิทรงอยู่เลิกแท้หัวนี่พุ่นน่ะ ขึ้นมาลูกละ <coughs> นี่ อืม ได้หัวเพิ่นหัวน้อยๆ อันนี้คือสิบ่คือดอกนี้มึงทรงนี่นะพุ่นน่ะ คืออยู่เลิกคักแท้ อ๋อ ขึ้นบ่นี่ นี่ นี่คือพี่น้องจ้าบัดนี้ อืม เอา จังไดบัดนี้ กินยากกินซ่ากินหัวเพิ่นนะ กินยากกินซ่าอีหลีเด้พี่น้องค่ะมันหัวเพิ่นเป็นจั่งซี้ล่ะนี่ ถมไว้ก่อน ลองเบิ่งต้นนี้เด้อบัดนี้ ลองเบิ่งต้นนี้เด้อสิได้บ่ อืม อืม ครั้งแรกที่มากลหัวหอมนี่พี่น้องค่ะหัวหอมป่านี่ บ่เคยมากลจักเที่ยมีแต่ตัดเอา บ่ลองบ่รู้ยินแต่เขาเจ้าว่าหัวเพิ่นอยู่ลึก ก็แม่นอีหลีหั้นล่ะลึกอีหลีหั้นล่ะ มาขึ้นมา อืม อืม ถมไว้บ่เอาเบิดดอกเด้ ได้อยู่พี่น้องเบิ่งมือดูพุ่นน่ะ สัวสิได้แต่ละหัว แต่ละต้น แสนลำบาก เป็นจั่งใดป่านี่ คนมึงนะป่านี่ อืม อืม สิคือบ่เอาคือไปพ้อหากไม้แล้วบัดนี้ ขึ้นมา อืม แล้วเบิ่งหัวเพิ่นหัวน้อยน้อย ถมไว้เพิ่นขาดเพิ่นสิได้โป่งขึ้นมายามนั้น ยินแต่เขาเจ้าว่าหัวเพิ่นอยู่ลึกก็แม่นอีหลีหั้นล่ะตอน มาตัด แต่เคยมาตัดเอาซื่อๆเว้ยบ่รู้ บ่ลองบ่รู้ ต้องใจเย็นๆเด้อเพิ่นว่าอั่นมากลอั่น หัวเพิ่นว่าซั่น ลางหม้องเขาเจ้าก็ว่าลกขึ้นอยู่เดะ เขาเจ้าว่านะ ถอนขึ้นอยู่ว่าซั่น กวดปั่นขวดหัวมันแก้ว ก็บ่ได้กวดยากปานนี้ พี่น้อง หัวผักบัวขวดยาก อืม อืม โอ้หัวนี่ใหญ่งามพี่น้องจ๋าคุณนะ โอ้ หัวใหญ่อยู่จ้ะ <laughs> ตัวนี้งามตัวนี้ หัวใหญ่ อันนี้ได้สิเป็นตาได้บ่นี่ อืม ขวดไปน้ำกันพี่น้องจ้า <laughs> อย่าเฝ้าทิมเฝ้าปลากันเด้อจ้า อืม ขึ้นขึ้นหัวนี่ขึ้นอยู่พี่น้อง เอานี่มันก่อนนะ คือบ่ อืม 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 อากาศดีดีพี่น้องจ้ามื้อนี้ โอ้ก็สิเป็นตะขาดแท้ บ่อยากถอน ต้นนี้เด้อกันนะ อืม อืม ได้เยอะจ้ะตัวนี้ อันนี้บ่คือดอกทมไว้ซะ ก้นดอกจักน้อยกันก็สิพอแล้วล่ะพี่น้อง โอ้ยแนวก้นก็สิหักแล้ว โอ้ย อืม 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 โอ้ใครอยู่หมู่นี่ก้นง่ายอยู่พี่น้องจ๋า โอ้ ก้นง่ายก้นง่าย โอ้ย เบี้ยวเบิดแล้ว โอ้ อุ้ยหักแล้วอันเนี้ย แม่ข่อยสิได้บ่เนาะหัวนี่ เงานี่ คือบ่เนาะบัดนี้เนาะ อือ หวี <laughs> โอ้ ขึ้นยากขึ้นซ่าเอ้า อุ้ยพี่น้องจ้ะดิลกอีหลีเด้ บ่ขึ้นเลยนี่ อืม เออเอาเงานี้ก็พอแล้วพี่น้อง โอ้ยบ่ขึ้นพี่น้องจ้าบ่ขึ้นบ่ขึ้น จังเลยสิได้มันเอา คนอีกนึง อืม อุ้ย <laughs> อย่าอย่าเป็นพระกองล่ม โอ้ยพี่น้องจ้าบ่ไหวแล้ว ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก็ได้พี่น้องจ้าบ่ไหวแล้วจ้า บ่ไหวบ่ไหว อุณหป้านี่ ป้ากับบ่นี่ดอกบ่ไกลบ้าน อืมมันป้าพี่น้องจ้า แดดแอมแซม กำลังแดด น้อง